รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
เออขายดีขายดีเฮงเฮงรวยรวย
อืมสวยสวยสวยทุกตัวเสื้อของฉัน
เปิดแล้วจ้า ตลาดน้ำฉุยฉายเปิดแล้วจ้าของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดเลยจ้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เล
มาจ้ามาจ้าเสื้อยืดดีก็สวยนะจ๊ะผ้าดีทุกตัวจ้า
ย อีแสนแสบ
เด็ฉันชื่อแสนงาม
เอ อขายอะไรอ่ะ
ฉันขายเสื้อยืดอย่ะ
เหรอแหมหน้าอย่างแกเนี่ยไม่น่าขายของอย่างอื่นเลยน่าขายขี้หน้า
ปากดีเดี๋ยวเตียวไม้แขวน
วือใบแฝน
ไม่แขวน
เออแกพูดถูกแล้ว
เออแกพูดผิด
นี่
อะไร
ฉันจะบอกให้เสื้อยืดแกเนี่ยนะไม่เหมาะกับขายตลาดน้ำหรอกนี่น้ำพริกฉันเนี่ยเหมาะกับขายในน้ำมากกว่า
อืมยังไงอะ
เอาไม่เคยได้ยินเหรอตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตลก
อ่ะก็ตลกกันสินี่น้ำพริกฉันนะถ้ามีเรือผ่านมาฉันขายได้อีก
ขายอะไรอะ
น้ำพริกลงเรือ
ไม่ตลก
อ่ะรับรองวันนี้ฉันขายดีกว่าแกแน่นอน
ฉันขายดีกว่าแกแน่นอนเพราะลูกค้าฉันเยอะเสื้อยืดจีจีเชิญจ้าเชิญจ้าบอกเลยนะจ๊ะเสื้อยืดจีจีตัวนี้ผ้าดีนะจ๊ะ
น้ำพริกจ้าน้ำพริก บอกเลยนะจ๊ะมีหลายรสชาติมากเลยค่ะ
ใส่แล้วนิ่มนิ่มรับรองซักกี่ทีก็ไม่ย้วยไม่ย้วยไม่ย้วย
นี่อันนี้ก็มีจ้า อร่อยมากเลยนี่ลองมากินนะจ๊ะน้ำพริกของเรารับรองซื้อไปกินแล้วย้วย
อ่า อะไรย้วย
น้ำลายย้วย
ฉันเลยได้ยินแต่น้ำลายย้อย
น้ำลายย้อยมันแค่มุมปากเว้ยน้ำลายย้วยหยดลงพื้นเลย
ไร้สาระเชิญเลยค่ะลูกค้าขามีหลายแบบมีหลายตัวนะคะบอกเลยซักมือก็ได้ซักเครื่องก็ได้ซักเท่าไหร่ก็ไม่หดซักเท่าไหร่ก็ไม่หด
น้ำพริกจ้ะน้ำพริก มาซื้อกันได้เลยจ้า นี่ ตัวนี้นะจ้านี่ อร่อยมากเลยนะพี่ตัวนี้รับรองว่ากินไปแล้วหด
นะ หดยังไงอะ
ถ้าหมดกระปุกแล้วหดหูต้องกลับมาซื้อใหม่
เชิญจ้ะลูกค้าจ๋าบอกเลยนะว่าฉันควบคุมการผลิตเองหมดเลยไปจ้างช่างมาเย็บเย็บเย็บรับรองเสื้อยืดจีจีเย็บดีเย็บดีเย็บดี
น้ำพริกมาเลยจ้า ขายดีดีนี่นี่นี่ อันนี้ก็อร่อยนะจ๊ะ นี่ น้ำพริกกระปุกนี้ซื้อไปกินเลยจ้ารับรองเย็บไม่ได้หลับไม่ได้นอนจ้า
อะไรอ่ะ
เอออะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยขายให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมหันหน้าไปทางอื่นสิ
นี่ก็ฉันขายอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
มันรบกวนสมาธิเว้ย
น่ารำคาญแกเอาขายไปฉันขายของฉันอยู่แล้วอ่ะ
อืม จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ทำไม
น้ำพริกจ้ะน้ำพริกมาเลยจ้าน้ำพริกของเราเนี่ยอร่อยอร่อยบอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะจ๊ะถ้ากินไปเนี่ยรับรองต้องบอกว่ารสชาติเด็ดขาดรสชาติน้ำพริกของเรานี่เด็ดขาด
ขายดีขายดีแน่นอนบอก ยืดของเรานะคะใส่ไม่กี่ทีก็ขาดจ้า
ผ้าเปื่อย
นี่นี่เสียงดังนี่ฉันขายของอ่ะ
น้ำพริกจ้ะน้ำพริกนี่ต้องบอกเลยนะว่าที่เราเราใช้วัตถุดิบดีมากเลยไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะจ๊ะเราตำเองกับมือน้ำพริกเราตำเองกับมือ
ผ้าดีผ้าดีค่ะไม่ต้องซักหรอกค่ะไอ้ใส่ครกแล้วก็ตำตำตำ
ไม่ใช่เตารีดเหรอ
เฮ้ยนี่เสียงดังดิ
รสชาติดีมากเลยจ้ะน้ำพริกร้านเราเนี่ยนะจ๊ะบอกเลยกินไปแล้วแซ่บแซ่บกินไปแล้วแซ่บแซ่บ
โอ้ยหยิบออกมาจากครกแล้วเอามาใส่แซ่บแซ่บ
อะไรอ่ะ
นี่หนวกหูเสียงดังแล้วรำคาญ
อ้าวแกก็ต้องมีสมาธิในการขายของสินี่ถ้าไม่อยากขายตัวนี้ก็ไปขายที่อื่นเลย
อ้าวฉันขายที่ตั้งนานแกจะให้ฉันไปขายที่เชียงใหม่หรือไง
เออแล้วแต่แกจะไปขายที่ไหนก็แล้วแต่แกแต่ว่าถ้าไปจังหวัดใกล้ขอนแก่นที่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
ไปเลย
แกน่ะไปเลยไปขายที่อื่นเลยฉันขายที่ตั้งนานแล้ว
มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฮะนี่ใหญ่นักเหรอแหม ถ้าอยากใหญ่นักอะมาวัดกันไหมใครใหญ่กว่ากันเอาไหม
รู้ว่าแกใหญ่แต่ของแกมันปลอม
รู้ของแกจริงแต่ว่าจริงแต่แซ่บ
เฮ้ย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 อะไรกันน่ะเอาไปไหนแล้ว
ทางนี้
อะไรกันน่ะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยโกรธคือโบ้มโงคือบ้า
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
ค่ะ
โกรธเข้าอาฆาตเขาเท่ากับจุดไฟเผาตัวเราเองคนเรายอมไม่เป็นก็เย็นไม่ได้น้ำมันไม่ไหลออกทางขุมขนมันก็จะล้นออกทางลูกตายอมไม่เป็นเย็นไม่ได้ท้ายสุดมันก็กลายเป็นมะเร็งในอารมณ์จึงรู้ไหมว่าข้าดูหมอไม่รู้เรื่องเลย
โอ้สาคู
สาธุ มีแล้วสาคู
นี่ลุงก็อย่างนี้มันบอกว่าฉันแฟบอ่ะ
อืมก็เหมือนกันแหละอีนุ่นมันบอกว่าฉันน่ะใหญ่แต่ว่าใหญ่ของปลอม
แม่มันจะพูดกันลอยๆเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีข้อพิสูจน์ถึงจะได้รู้ว่าใครจริงใครปลอม
ถูกต้องลุงพูดถูกแบบนี้มันต้องพิสูจน์ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
เห็นด้วยเลยแต่ว่าจะเอาใครมาพิสูจน์อ่ะ
ฉันไง
โอ้โห
อะไร
ลุง
จับไหล่ว่าฉันไงจะเป็นคนพิสูจน์
แม่ มีใครมาจับไหล่แล้วทำมืออย่างนี้มาก่อน
มันก็อย่างนี้ไง
โอ้โห นี่หลังๆอ่ะพออย่างอื่นไม่เร็วมือไวอย่างเดียวเลยนะ
เออถ้าไม่ใช้ไม้นี้พวกแกก็ไม่เลิกทะเลาะกันแหละเลิกทะเลาะกันได้แล้วขายของต่างคนต่างขาย
ขายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงมึงหรือฉาบค่อม ฮะ ไอ้แป๊ดแป๊ดกระฉาบอันไหนค่อม
แป๊ดแป๊ดมันต้องนำมาสิครับ
เออฉาบ
ใช่
เออ
ไหนเอาใหม่ดิ
เร็วบอก บอกฉาบเร็วหน่อยได้ไหมฮะ
ไหนฉาบเร็วๆหน่อย
อ่ะ
ไหนตีไหนตีอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มละ
อ่ะเปลี่ยนตีตี น่าจะดีกว่าอ้าว
แล้วไปให้เขาจับฉาบมาดูสิ
อยู่ทำไมอ่ะ
เอาเราเลยเราเลยเชิด
อยู่ทำไม
เฉิดฉายเอ้ยชิงชับชิงชับชิงชับชิง
อันนี้นี่นี่ สองอันเนี่ยนะเอาไปวางแล้วก็ไปไหนก็ไป
ไม่ต้องตีอ่ะ
ไปเลยไม่ต้องตีแล้ว
แห่ขันหมากไปขอใครเหรอคะ
อ๋อก็แห่ขันหมากมาสู่ขอคุณนั่นแหละครับ
ไม่ใช่แกไอ้อ้วน
นาย
แกพูดคนนู้น
โอ้โห
เออคือจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ขบวนขันหมากครับ
ไม่ใช่แกไอ้หน้าเหี่ยว
เฮ้ย ไอ้นั่นนั่น
ฉันจะพูดกับคนหน้าลิง
ไม่มีใครแล้วก็คงเป็นผมคนเดียวนี่แหละครับพญาวาลิง
แต่พญาวานอนเนี่ยประดิษฐ์อีกแล้วประดิษฐ์ประดิษฐ์
ก็คือว่างานนี้ งานนี้นะครับเราก็จะมา ประชาสัมพันธ์
ชอบชอบ
ประเพณีที่พวกเราจะทำ
โอ๊ย
ตีฉันทำไมอ่ะ
คุณตีนี่
ทางนู้น
เว้นช่องบ้างนี่คุณไตวายคะ
ไตรเทพ
ไตรเทพครับ
คุณไตรเทพเวลาพูดไม่ต้องเว้นช่องให้มันกรี๊ดสิคะมันชอบคุณอยู่มันก็กรี๊ดนะสิพูดให้มันเป็นท่อนเดียวต่อๆกันเลยค่ะ
เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับประเพณีลอยกระทงที่ตลาดน้ำของเราใช่ไหมตลาดน้ำฉุยฉายของเราก็จะเพลงเพลงเพลง
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ
ให้พูดดีๆนะถ้าพูดอย่างนี้อีกทีฉันตีแกจริงด้วยนะไอ้ไตรเทพ
เออ
เออนี่พูดอย่างเงี้ยติดนะเนี่ย
ติดขัดเหรอครับ
ติดคุก
เอาใหม่เอาเสียงดีๆ
เออผมผมไม่ถนัดนะครับเรื่องเรื่องนี้
ทำไม
เออเออเออให้พูดเสียงดีๆครับ
ปิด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 
ปิดไมค์นะ
ครับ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  ก็เรียนพี่น้องชาวตลาดน้ำฉุยฉายนะครับคือเราจะมาประชาสัมพันธ์นะครับประเพณีลอยกระทงที่เราจะจัดขึ้นที่ตลาดน้ำฉุยฉายของเราครับ
แล้วมีเมื่อไหร่ครับ
ไม่รู้ไม่รู้นะ
ไม่รู้
โดนแล้ว
เอาที่รู้นี่คุณเป็นลูกเจ้าของตลาดฉุยฉายคุณต้องรู้
เออคือไอ การการการประกวดอะไรทั้งหมดเนี่ย
โอ้ยง้างง้าง
เออการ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 
คือการละเล่นการประกวดอะไรเนี่ยไอ้จ้อนเนี่ยมันรู้ครับ
เอา
อ้าวไม่รู้โอ้โหแล้วไปพูดทำไมไปยืนกินน้ำส้มน้ำมันเจก่อนไป
เออได้ได้ได้
เออ
อ่ากินไปเลยน้ำส้มเนื้อเยอะเนี่ยอร่อย
ใช่เอ้ยเมื่อกี้กินเข้าไปเจอส้มนี่เป็นกีบๆเลย
แล้วเม็ดอ่ะ
เม็ด เต็มเลย
เออไหนอธิบายซิว่าแต่งานลอยกระทงที่จะมีอ่ะมีอะไรบ้างเหรอจ๊ะ
ก็แห่กันมาประชาสัมพันธ์นะครับว่าในงานจะมีการละเล่นบนเทวี
ค่ะ เวที
แล้วก็จะมีให้สาวๆเนี่ยมาประกวดนางมัจจุราชกันนะครับ
นพมาศ
แล้วก็มีการนี่นี่ดูบนรถเลยมีการประกวดกระโถนด้วย
กระทงอะไรเนี่ย
อ้าวแว่นแตก แว่นแตกเลย
เฮ้ย
เอาตกน้ำตกน้ำตกน้ำฮะ
ช่วยหน่อยเอา จมจมจมน้ำเรา
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ตายเองอะ ว่ายขึ้นมา
พี่จัวพี่จัวเอาแว่นคืน
น่านั่น
ขอโทษเมื่อกี้พูดผิดนะสิไหนทวนซิมีอะไรบ้างนะมีการเล่นบนเวที
บนเวทีครับ
มีประกวดนพมาศ
นางนพมาศ
มีประกวดกระทงด้วยเหรอ
กระทงด้วย
ว้ายจริงๆอยากประกวดกระทงนะแต่ว่าปีที่แล้วโดนไปหลายกระทง
อ้าว
อ้าวโดนคดีอะไรอะ
ฝ่าไฟแดงกลัวสิอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้ประกวดนางนพมาศได้ไหมจ๊ะ
เออผมขอบอกเลยนะครับว่าได้หมดเลยครับใครจะประกวดก็ได้ยกเว้นขอแค่เป็นคนแค่นั้น
โอ๊ยนี่ไม่ต้องดีใจไม่ต้องเขินหรอกฉันว่าแกเนี่ยนะไม่เหมาะกับการประกวดนางนพมาศหรอกนะแกเนี่ยน่าจะประกวดนางงามสิบแปดมงกุฎมากกว่ารับรองมงลง
โอ้โห แหมเพื่อนก็ทำเป็นพูดแหมพูดอะไรอะไร
เฮ้ยเอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่
เฮ้ย
นี่ฉันเหรออะไรแกคิดว่าฉันกลัวเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
มาสิมาสิ
เฮ้ยอย่าเลย
ปล่อยสิวะปล่อยสิวะเฮ้ย
อ้าวเอาทำไมไม่ดึงอ่ะ
ดึงไม่ทัน
เออเห็นอยากสู้เขาไม่ใช่เหรอ
ไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันนะครับ
ว่าไงครับคุณ
ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันครับตลาดของเราครับ
ครับแล้วมีอะไรไหมครับ
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
นี่ฉันไม่กลัวแกหรอก
ฉันไม่กลัวแกแกเข้ามาสิ
ตัวต่อตัวอย่ามีอันนี้สิ
เอาไม่มีก็ได้
โอ้ย
มาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ไว้
สิ
หยุด
เฮ้ยมันจะ
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดหยุดหยุด
สั่งส้มหยุดนะ
สั่งให้แกนะหยุด บ้าบออะไรนักหนาไม่ใช่สิตาง
มามีครับ
อะไร
นี่มามี
ส้มนี่ฉลาดนะพอจะเห็นน้ำปุ๊บมันเลี้ยวออกมาบนนี้ด้วย
เพราะว่าสั่งได้ไง
มันว่ายน้ำไม่เป็นไง
เออมันเคยจมน้ำตายไปสองลูกแล้ว
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
เหรอ
มามี
อะไรของเรื่องว่าอาติ
นี่มามีทำอะไรนะครับ
เดี๋ยวสั่งส้มให้หยุดไง
สั่งส้มไม่หยุด
มามิถ้ามามิจะทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็งงอยู่ดีๆมามิมาเรียกผมว่าไอ้ตี
ลูกคนจีนลูกคนจีน
ก็เรียกมามีก็ต้องเรียกก็ต้องเป็นไอ้ตีไง
ผมก็นึกว่าเรียกคนนี้ไง
ใช่ผมไม่ได้ชื่ออาตี
ตกลงผมก็เลยงงว่าตกลงผมเป็นลูกมามิหรือเปล่า
เป็นลูก
ในในเรื่องมึงเป็นลูกใคร
ลูกมามิ
เออกูก็เรียกมึงอาตีแต่กูสงสัยแต่ว่าสงสัยอาตีอะไรว่าดำเป็นถ่านเลย อย่าให้รู้นะว่ากูไปได้กับใครมาอย่าอย่านะอย่า
ใจเย็นๆแก
คุณนาย
แกก็ได้กับฉันนี่แหละ
คุณนายพูดผิด
ไม่สบายใจไม่สบายใจ
เออแกได้กับฉัน
เอออย่าให้
ว่าไม่ใช่มึงคนเดียวหรอกมันถึงดังออกอย่างเงี้ย
เออ
อย่าให้กูจับได้นะมึง
โอ้ยเรื่องนี้ฉันต้องพูด โอ้ยไม่น่าเรียกไอ้ตีน่าจะเรียกไอ้ทิศ
เรียกไอ้ทิศไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่ได้บวชเลยครับ
เออ
ถ้าบวชแล้วศึกมาถึงเรียกว่าไอ้ทิศ
โอ้ไอ้เดี๋ยว
แม่สงสัย
อะไรอะไร
มามินี่มามิทำอะไรนะครับ
ก็สั่งให้ส้มหยุดไงซ้อมไว้เอาไปโชว์งานลอยกระทง
โอ้มามิมามิเอาเวลาที่จะไปโชว์ส้มหยุดเนี่ยนะครับไปประกวดนางนพมาศจะดีกว่าครับ
โอ้ยจะสูงไปไหน
พูดได้ว่าไปเนี่ยประกวดนางนพมาศถ้าว่าไปประกวดนางนพมาศรับรองว่าชนะที่หนึ่ง
โอ้โห
คนอื่นแพ้หมดอ่ะ
เจ๊ทำไมเจ๊ถึงแบบมั่นใจขนาดนี้ว่าจะได้เป็นนางนพมาศเนี่ย
มันทั้งตัวไม่เฉพาะใจหรอกยังไงก็ได้ที่หนึ่งเพราะว่าอ้วเป็นคนลงทุนจัดงานถ้าไม่ให้ที่หนึ่งนะฮะว่าจะเก็บค่าเช่าร้านเนี่ยนะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยโอ้โห แม่ โอ้ย อย่างนี้ได้ในตลาดเนี่ยจัดการประกวดหมาคุณนายก็ชนะสิ
ชนะอยู่แล้วเพราะว่าฉันกระโดดข้ามบ่วงไฟได้เห่าเพราะกว่าคนอื่น อาเฮียมันว่าว่าเป็นหมา
อ้าวหรือก็รู้ตัวเหรอว่าหรือเป็นหมา โอ้ยว่าเพิ่งรู้ตัวนะว่ามีเมียเป็นหมาด้วยเฮ้ยลองหอนเนี่ย
เฮียก็ช่างอำเมื่อคืนยังกระซิบข้างหูอยู่เลยว่าแหมเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์
โอ้ไหน เนี่ยเหรอลิซ่าแบ็คพิงค์ โอ้ยอย่างกับลิงกินแฟบ
โอ้ยแล้วได้ยิง
จะเปรียบเทียบ
ลิงบ้าเลยตะกากกินแฟบ ไม่เคยโอ้โหขันเขาเนี่ยเขาเนี่ย
มาเลยครับทางนี้
เชิญทางนี้เลยครับนี่นะครับเดี๋ยวแจกเลยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ โอ้ที่นี่คนเยอะนะครับ
อ้าวทำไมจะมาเยอะตลาดฉุยฉายตลาดของวัวเองคนก็เยอะคนขายของก่อเยอะ
อ๋อ
ขยะก็เยอะ
พ่อค้าขยะเยอะใช่เหม็นไปทั้งตลาดเลย ปากเสีย ขยะเยอะเราก็ต้องเก็บสิ แล้วลือเป็นใครมาจากไหนวะ
แนะนำแนะนำแนะนำเลย
อยากจะรู้ว่าลือน่ะเป็นใคร บอกให้อ้วเข้าใจหน่อย
ครับผม
ว่าไม่เคยเห็นลือมาเดินในตลาดของอ้วเลย
ผมคือผม
คนแถวนี้ไม่มีหน้าตาแบบลือเลย
คือ
แสดงว่าลือ โอ้ยขอโทษทักคนผิดแล้วว่าชื่อเจ๊ฉาย
เอออยู่ข้างวัด
คือ ใจเย็นนะใจเย็น
ใจเย็นอะไร
ถาม
อะไร
ถามก็ถามเป็นจิตจาสนะถามมั่งตอบมั่งถามมั่งกูงง
เออเอองั้นเดี๋ยวกูคุยเขาเอง
เอาคุยเขาดิ
อ่ะคืออย่างนี้ครับคือเราสองคนนะครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ฤทธาฟ้าแวบๆครับ
ฤทธาฟ้าแวบๆเขาเป็นนักร้องเหรอ
ถูกต้องครับฤทธาฟ้าแวบๆเจ้าของผลงานเพลงรอน้องกลับนา
อ๋อรอแล้วกลับนา
ใช่
อ๋อที่กำลังดังๆอยู่ใน YouTube เนี่ยนะ
ทุย ใช่ที่ไหนเจนี่มั่วใหญ่แล้ว
อะไรจะมาถุยใส่
เขาเป็นอาจารย์จอมขมังเวทผู้ที่มีเรื่องพระเวทศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีกรรมต่างๆศักดิ์สิทธิ์มากครับ
อุ้ย ทำอะไรได้มั่ง
เออเขาทำอะไรได้บ้าง
โอ้ยทำได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพรมน้ำมนต์นะครับลงหน้าหน้าทองลงสาลิกาลิ้นทองนะครับลงเทียนลงเลขสักยันต์นะครับแล้วก็ลงอักขระทุกอย่างแต่โดยเฉพาะที่เอาเทียนลงไปในขันน้ำมนต์ออกมาเป็นตัวเลขโอ้ยถูกกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ
เรียกว่าสาวเทียนได้สาวเทียนได้
เขาเรียกว่าไม่ใช่เอาเทียนลนลงมาทั้งหมด
อะไร
หยดลงมา
หยดลงไปในขันน้ำมนต์ครับขึ้นมาเป็นตัวเลขถูกกันมาหลายเจ้าแล้วครับและช่วงนี้
สาวขึ้นมานี่เป็นกิโลครับ
อะไร
เทียนเป็นก้อนๆเลย
น้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนและตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ
ยังไง
โอ้ยนี่อย่างเจ๊สองคนนะครับ
เจ๊ไหนอ่ะอันนี้
ไม่ใช่เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่อะไรเนี่ยสำหรับเจ๊สองคนมาปั๊บปั๊บอะไรเนี่ยคุณ
เจ๊เจ๊เจ๊กับเฮียเออถ้าเจ๊กับเฮียไปนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่น
จะมีการอาบน้ำมนต์แล้วก็แปรธาตุให้ด้วยครับ
อ๋ออาบน้ำมนต์ปุ๊บแปรธาตุนี่มันเป็นไอการเก็บกระดูกของตายนี่หว่า
ไม่ใช่ครับแปรธาตุธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมครับเป็นแบบนี้เลย
อาจารย์ที่ว่าเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนวะ
อ๋อเพิ่งจะย้ายมาครับมาตั้งอยู่ที่ตลาดสี่ภาคสี่มุมนี่
สี่ภาคไหนเนี่ย
ตลาดน้ำฉุยฉายครับผมเพิ่งมาครั้งแรกไม่
ตลาดน้ำสี่ภาคอยู่ในพัทยาอันนั้นตลาดใหญ่
เพราะว่างๆถ้าไปนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
อะไรคะ
รังแคเต็มเลยค่ะ
ครับผมเพิ่งย้ายมาอยู่ครับก็เลยไม่ค่อยชินอากาศแถวนี้ครับพอใจมึงหรือยัง
ขอโทษจริงนะ
ครับผม
คือย้ายมาอยู่ที่แล้วเป็นรังแคเลยเหรอครับ
ครับผมเพราะว่าผม
กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าไปใช้นิโกะอะ ใช้แล้วเป็นแบบนี้
กูไม่ได้ใช้นะกูใช้กูหายไปแล้วไอ้บ้าเออแต่จริงๆผมบอกได้เลยนะครับ
วันหลังเนี่ยเอาน้ำส้มเจเจอะไรราดสิ
กูเคยราดแล้วมดขึ้น เออนี่ตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยคืออาจารย์น่ะเพิ่งจะย้ายหนีมานะครับ
นี่ ย้ายหนีจากไหนไม่ทราบโอ้โหกูยืนเป็นชั่วโมงได้พูดแค่นี้
อาจารย์ไป ใจเย็น
เขาถาม
สงสัยเขาเราดีแล้วช่วยกันดู
ถามว่าอะไรครับถามว่าอะไรครับ
ถามว่าหนีอะไรไม่ทราบ
ย้ายหนีอะไรมาย้ายหนีอะไรมา
ก็หนีนี่สิครับ
แล้ว
ไม่ใช่ครับคือสถานที่เก่าเนี่ยมันคับแคบแออัดครับ
ขนาดไหนครับ
คนนี่เยอะมาก สิบคันรถทัวร์
โอ้
แต่ละวันนะสิบรถทัวร์
มหาอาจารย์
เลยไปวัดอื่น เพราะไม่มีที่จอด
อ๋อไปจอดวัดอื่น
ครับผมแล้วเดินมา
โอ้
เพราะว่าวัดกับสำนักติดกันนิดเดียว
นี่คนมันเยอะขนาดนั้นเลย
เขาเรียกว่าเสาเข็มเนี่ยถึงกับสุดจะคิดดูแล้วกันคนเยอะ
โอ้เสาโกหกใช่ไหม
โกหกใช่ครับ
มีกี่เสาอะเสาเข็มอะ
มีเสาเดียวมีเสาเดียว
เอ้ย
ก็เลยสุด
แค่นั้นเอง
ไม่ใช่แค่นั้น ฝาฝาสำนัก
อ่า
แอนเป็นตัวแอน
โป่งเลยโป่งเลย
นั่งก็ต้องนั่งกันแอนนี้ครับเพราะคนมันเยอะมากครับ
โกหกโกหกอีกแล้วนะ
ใช่
แต่แต่ไปนะครับไปนะครับ
ใกล้จะเปิดแล้วครับ
ไอ้อยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะ
หลังตลาดนี่ครับ
หลังตลาดเปิดเมื่อไหร่วะ
อ๋อก็จะเปิดออกกำหนดอาจารย์บอกว่าจะเปิดวันลอยกระทงครับ
วันลอยกระทงเลิกดีครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
เหรอ โอ้โหแล้วเขามีงานอะไร
ว่าแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนสิบสอง
เอ้ยอะไรสิบสอง
สองเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง
เออ
ว่าแต่ว่าว่าแต่เขาทำอะไรได้บ้างอะคะ
ไปไหมครับ
เขาเขา
ผมถามไปแล้ว
อ๋อเหรอคะ
เขามีโปรโมชั่นอะไรไหม
เต๋
ครับ
กูพูดตอนไหนอีก
ไม่กลับไปดูดวงต่อเลย
นี่
อาจารย์ดื่มน้ำส้มก่อน
ครับ
หมายความว่า
ดีกว่าครับน้ำส้มอร่อย
เออเออได้ได้เดี๋ยวกิน
ทุกคนครับถ้าทุกคนไปร่วมงานวันลอยกระทงวันเปิดสำนักแล้วก็จะได้รับของขลังครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรวะของขลัง
ปลาดุกครับ อันนี้ตลกครับ
ตลก
อาจารย์ปลุกเสกในคืนเพ็ญเต็มดวงครับ
ทำไมต้องปลูก
คุณไข่
คุณ
แจกคุณไข่
โอ้ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่
เฮ้ยจะไปเรียกเขาไอ้ให้เกียรติเขาหน่อย
เขาเรียกกันไอ้ไข่
ที่นี่คุณไข่
โอ้ใจคุณไข่
ถูกต้องครับ
ให้โชคให้ลาภ
รวยครับ
อุ้ยอย่างนั้นว่าต้องไปหาอาจารย์ไป
ร่ำรวยแน่ครับ
รวยแน่เราจะรวยกันใหญ่แล้วเฮีย นี่นะรวยกันใหญ่แล้วเดี๋ยว
รวยยังไง
ถ้านี่อันนี้จะมาฟังมาฟังนี่
ทางนี้
ไอ้
จะย้ายมาทำไม
ว่าจะไป
อ๋อผมไปแจกใบปลิวครับเชิญครับ
เออก็จะคุยกับผัวว่า
ดีได้แล้วค่ะ
ไปแจกเลยไปแจกเลยไปไปทางโน้นไป
นี่เอามีหลายอันครับ
หัวจะ
ทางโน้น
ใจครับ
ได้หัวจะได้หลง
นี่นี่นี่
หัวจะได้ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เอาไม่เอากินท้องเสีย
รวยใหญ่แล้ว เราจะไปหาอาจารย์แล้วก็ไป
ไม่ไม่เอาฮะกินครับ
ไปเป็นสปอนเซอร์เอาเงินไปให้อาจารย์นะเขาจะได้บอกเลขสวยๆกับเรา
เออมันจะดีเหรอ
เลขดีสิได้เลขมงคลต่อไปนี่ เราพวกเรา
อะ
เจ๊จะรวยใหญ่แล้ว
ครับ
ฉลองความรวยหน่อยแล้วรำวงกันหน่อยเลย เออ มา
เดี๋ยวไหมไม่ต้องตีเป่านี้เป่านี้อย่างเดียว
เออ รวยแล้ว
จะไปเหรอคะ
ไปสิ
ไม่แต่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะซื้อสิซื้อ
ไปแจกเรียบร้อยแล้ว
ข่าวดีครับอาจารย์
เออ
คนเยอะมากเชื่อไหมไม่ถึงสองนาทีรถทัวร์จอดเจ็ดคัน
โอ้โห คนเป็นล้านเลยเด้
เจ็ดคน
เฮ้ย มันมาไงเจ็ดคนมีอะไรมีอะไร
อย่าบอกให้อย่าบอกให้
เรื่องอะไร
รุ่นเจ้าของตลาดไงเจ้าของตลาดที่ผมบอกที่เขารวยมาก
ฮะ เจ้าของตลาดรวยมาก
ครับผมแล้วเจ้าของตลาด
อืมนี่เตือนสติเลยดิมึงจะตกอกตกใจทำไมตุ
เอาอีก
โอ้โห
ดิ้นพลาด